ขึ้นได้ไหมเรา ฮ่าขึ้นไม่ได้ ขึ้นได้ไหม ทำไมลุงหนองลืมปิดรถเหรอ น้องก้าวปิดให้ พังหมดแล้วรถเขา เอาปั้ง ไปขึ้นรถไถไป โอ้ชนหัว มันติดยางน่ะ ขึ้นไม่ได้แล้ว เออ เปิดไว้งั้นแหละ ไปขึ้นรถไถไป
รถไถหายไปไหนแล้วรถโกวต้าหายไปไหนแล้ว
คูโบต้า
รถโกวต้ามันกลับบ้านแล้ว รถโกวต้ามันกลับบ้าน
กลับบ้านแล้วเหรอ อันนี้รถไถใคร
รถไถ
รถไถใคร ใช่รถไถน้องก้าวไหม ไอตัวนี้ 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 ไปโรงเรียนป่ะน่ะ ฮะ ไปเปล่า ไปโรงเรียนไหม เดี๋ยวก็เลอะ ทำอะไรอ่ะ ไปโรงเรียนแล้ว